ครับสวัสดีครับผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะมาทำการประกอบจักรยานนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า การทำการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ คลิกในส่วนของ Open จากนั้นเลือกในส่วนของส่วนประกอบล้อหลังนะครับ กด Open ออกมานะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองคลิกเลื่อนดู ปรากฏว่ามันเลื่อนไม่ได้เพราะว่าเราได้ทำการ fix ไว้แล้วนะครับ จากนั้นกดคำสั่ง insert component นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของส่วนประกอบล้อหน้ามานะครับ กดวางนะฮะ เห็นว่านี่เราสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง mate นะครับ ผมจะเลือกบริเวณผิวทรงกระบอกสองผิวนี้นะครับ กดตกลงนะฮะก็จะสามารถเลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ จากนั้น ผมจะมากำหนดความสัมพันธ์นะครับ ดังนี้ ผมจะเลือกในส่วนของผิวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกผิวนี้นะครับ กดตกลงนะชิ้นงานก็จะถูกแมทเข้าด้วยกันลักษณะนี้นะครับ ทำให้จักรยานสามารถหมุนได้แค่ซ้ายขวานี้ในทิศทางเดียวนะครับ ส่วนเบาะนี้ก็หมุนได้ เก้าสิบ องศา ตามที่ได้กำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ จักรยานก้านถีบก็สามารถหมุนได้นะครับ ครับจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง save as ก่อนหนึ่งทีนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นคำว่าจักรยานกด save นะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่งไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก pack and go นี่ save to zip file นะครับ แล้วก็ ติ๊กถูกที่ flatten to single folder นะครับ เซฟชื่อไฟล์เป็นจักรยานนะครับ กด save นะครับนะครับ ในส่วนการทำงานของการประกอบจักรยานก็เสร็จสมบูรณ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ